อยู่ช่อง ฮาร์ดดิส family นะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตข้อมูลช่อง ของผมน่าจะมีอะไรขึ้นนะ คือตอนนี้ผมมี 45 ผู้ติดตาม ถ้าคุณไม่เข้าใจเดี๋ยวผมตัดภาพไปดูตอนที่ผมเข้าในช่อง ตอนนี้ครับมาอยู่ในช่องผมแล้วนะ ผมจะมาดูกันว่า ผมเป็นยังไงบ้าง กดเข้าตรงนี้ อันนี้ออกกัน มีอยู่ 1.7 คนยอดดู การกดไลค์ 124 คน ความคิด 11 คอมเมนต์ และ 23 การแชร์ ใครแชร์บ้าง โปรด ขอประทานโทษให้แบบ บอกด้วยว่าใครแชร์ ผมก็ได้ไปขอบคุณเขา ผมมี 45 ผู้ติดตาม เอ้ย ยัง และส่วนใหญ่ยอดจะขึ้นวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 11 นี่เงียบเลย 11 12 เพิ่ง 13 14 วันวาเลนไทน์เพิ่งมาเยอะ ตอน อาจจะตดแตกนะ 16 ก็เยอะ 17 ก็ใช้ได้เลยแหละ ก็เวอร์นี่แค่สลับตัวเลขกันเอง โอเค เดี๋ยวผมจะมาดูว่าผมนั้นจะไปกดไลค์วิดีโอตัวเองดีไหม
สวัสดีครับอยู่ช่อง
ใครดูคลิปนี้บ้าง
AVV วันนี้จะมาเล่นเกม
ถ้าใครดูแล้วก็โปรดมาดูอีกนะ
Garena Free Fire ถ้าคนไหน
อันนี้เป็นการเล่นเบเบของผม
เล่นเมเบ ก็อย่าลืมคลิกมาก็คอมเมนต์มานะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ไออันเนี้ยมันต้องหาที่ซื้อร้านอื่นนะ งั้นผมไปก่อนถอดเลย เหล็ก
โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ
โอเคเมื่อกี้แม่เรียกครับ
คลิปเบเบปุ๊บ แล้วก็มีคลิปนี้ คลิปที่เยอะ คลิปแรกที่ผมทำเมื่อ 2 ปีที่แล้วคือ Happy New Year 2565 ใครคิดถึงคลิปนี้บ้างครับ ตัดสวนทุเรียนในสดุจ็อปปี้เลยนะ คำนึงก็ไปอุดหนุนกันได้นะ ไม่ว่า และตอนนี้ผมก็จะมีช่อง TikTok อีกช่องหนึ่ง เดี๋ยวตัดภาพไปดูตอนที่ผมถ่ายช่อง TikTok กันเองกันเลย บาย ช่อง TikTok ผมชื่อว่า Harddisk 05 ครับ มีผู้ติดตาม 17 คน ถูกใจ 36 คน อันนี้ก็จะเป็นคลิปนางพญามดละเอียด เป็นน้องมดคันไฟ อันนี้เป็นการจากลาของนางพญามดคันไฟครับ คือเขาได้สิ้นลมมากครับ อันนี้กับคลิปนี้จะคล้ายกัน เดี๋ยวจะเปิดคลิปนี้ให้ดูก่อนนะ มันจะมีเสียงนะ โอเค อ่ะ มาดูคลิปเนี่ยมันจะเป็นเสียงน้องผม <laughs> ได้ยินนะคะ เอิมนี่ก็จะเป็น <laughs> มันเป็นขี้ของมดนะ แต่ละนะ ตรงนั้นแหละครับ เดี๋ยว โอ้ย โอเค ก็ไปดูกันได้นะ TikTok ก็ผมก็ชื่อว่า harddisk05 นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย